โอ้เดี๋ยวเห็นอยู่คุณแม่
ว่าอยู่ไกลๆพุ่นน่ะ
โอ้ สายตาดีสายตาดี แต่ว่าค่ะอีกจักหน้อยเนี่ยใกล้ที่เริ่มกระบวนการแล้วอย่างที่ประชาสัมพันธ์ไปเบื้องต้นค่ะ
ครับ
ขอความอนุเคราะห์เด้อพ่อแม่พี่น้องที่นั่งอยู่ในวงเวียนอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลของเราที่บ่แม่นช่างภาพ ขออนุญาตว่าขยับออกมาบริเวณด้านนอกเด้อค่ะมีหม่องนั่งให้นั่งเบิ่งอยู่ให้ได้ร่วมกิจกรรมนำกันอยู่ขอความอนุเคราะห์ให้ท่านออกมาจากบริเวณอนุสาวรีย์เด้อจ้า ออกมานั่งทั้งทีเด้อให้เจ้าภาพช่างภาพ
จะขอบพระคุณมากค่ะ เพราะเดี๋ยวขบวนแห่ของขบวนอัญเชิญธงบายศรีนะคะ แล้วก็พวงมาลัยของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิก็จะขึ้นไปบนอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลนะคะ แล้วก็ผู้ร่วมพิธีทุกท่านก็จะกราบไปทางอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลนะคะ ก็รบกวนท่านที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ เคลื่อนย้ายมาอยู่ทางด้าน วงนอกของอนุสาวรีย์นะคะ
ขอบคุณด้วยความเคารพนะครับมายังลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลที่รักทุกท่าน ถือว่าท่าน เราท่านทั้งหลายได้ร่วมมือกัน ที่ทำขึ้นมาเพื่อไม่ใช่เพื่อคนหนึ่งคนใด แต่การหลอมรวมกันเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ คือเราทำด้วยกัน และจะสร้างชื่อของชัยภูมิไปด้วยกัน นะครับหน้าเวทีก็นั่งได้ครับ หรือว่า เชิญเลยครับนั่งหน้าเวทีก็นั่งได้นะครับ ยกเว้นท่านผู้มีเกียรติท่านใดที่ท่านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่สื่อก็ไม่ใช่ไม่ใช่
ช่างภาพของอำเภอต่างๆนะคะ
นักข่าวช่างภาพสื่อมวลชนไม่ใช่ นะครับก็ขอความร่วมมือนะครับเราจะขยับตัวท่านท่านจะขยับตัวท่านเองออกจากภายใน วงเวียนอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลขอบคุณในความร่วมมือเห็นไหมครับ ครูหนิงพี่จุ
ค่ะ
จะไม่มีคำบอกว่าไปเดี๋ยวนี้เด้อไปเดี๋ยวนี้เด้อไปเดี๋ยวนี้พี่น้องชัยภูมิเนี่ยจังแม่นดีหลายหู้จักอัตโนมัติพุ่นเลย นะครับรู้ว่าเราอยู่จุดใดรู้ว่าเราควรหรือไม่ควร
ค่ะ
อ่าถูกต้อง
นะครับท่านจะรู้ตัวของท่านเอง
ก็มีคำพูดที่พูดกันมาหลาย ๆ ปีหลายคนอาจจะลืมไปแล้ว แต่ว่าคำคำนี้ฝังอยู่ในใจของหลาย ๆ คนก็บอกว่าชัยภูมิเมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารักนี่เลยคือหลักฐานที่ปรากฏไม่ใช่แค่ตัวอักษร
ต้อง ครับ
แต่สิ่งที่เราเห็นด้วยสายตาชัดเจนมาก
ครับ
ๆ ค่ะ ชัยภูมิเมืองน่าอยู่น่าอยู่ในทุก ๆ รูปแบบ อากาศก็ดีพื้นที่ก็ดี มีความงดงามในหลากหลายสีธรรมชาติเราก็ดีผู้คนเราก็น่ารัก
ครับ
นี่เลยสำคัญมาก ๆ ซึ่งทำให้การจัดกิจกรรมทุกทุกกิจกรรมอย่างงดงามด้วยความเป็นเราชาวชัยภูมินี่แหละค่ะ เป็นผู้ที่มีจิตใจดี เป็นผู้ที่อยู่ใน กติกาที่สามารถดำเนินชีวิตร่วมกันได้อย่างงดงาม วันนี้นะคะเรามี generation ในหลายๆ generation เลยนะคะมาร่วมกันทำกิจกรรมในวันนี้เป็นภาพที่น่าชื่นใจแล้วก็น่าปลื้มใจเป็นอย่างมากเลยตั้งแต่เด็กๆนะคะอายุประมาณสามขวบเนี่ยมารำด้วยแล้วซึ่งเห็นเห็นแล้วก็ยิ้มตามเลยค่ะไปจนกระทั่งถึงคุณยายอายุแปดสิบก็ยังมาร่วมกิจกรรมรำบวงสรวงถวายต่อองค์เจ้าพ่อพญาในไปนี้ซึ่งก็ถือว่านี่เลยค่ะคำว่าศรัทธาคำว่าความรักความสามัคคีพูดขึ้นมามันก็ทำให้เราชื่นใจแล้วก็รู้เลยว่านี่แหละบ้านเราชาวชัยภูมิยืดอกพูดได้อย่างเต็มใจได้อย่างภาคภูมิใจว่าเราคือชาวชัยภูมิค่ะ
วันนี้ต้องชื่นชมกราบขอบคุณด้วยความเคารพมาอย่างท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ นายอนันต์นาคนิยม มีหลายคนหลายท่านบอกว่าท่านเป็นมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นไอดอลเป็น เอฟ ซี ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านไปที่ไหนเป็นกันเองกับพี่น้องประชาชน และวันนี้ท่านก็อยู่ที่นี่กับพี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านกำลังใจให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิดังๆนายอนันต์นาคนิยม ท่านเป็นผู้ดูแลบ้านเมืองนี้ต่อจากเจ้าพ่อพญาแลมาถึงเพลานี้ลำดับที่เจ็ดสิบเอ็ดและเชื่อมั่นว่าชัยภูมิของเรามีดีมีของเด็ดมีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนขอบคุณมายังท่านนายอำเภอทั้งสิบหกอำเภอที่ท่านให้ความร่วมมือกับจังหวัดชัยภูมิและท่านพร้อมที่จะดำเนินตามนโยบายเพื่อให้ลูกหลานชาวชัยภูมิอยู่เย็นเป็นสุขขอบคุณท่านนายอำเภอเมืองชัยภูมิ
ค่ะท่านสุกัญญากุลสุวรรณนะคะขอบคุณท่านนายอำเภอภูเขียวค่ะท่านนายอำเภอวรสิทธิ์พุ่มจีบนะคะ
นายอำเภอเกษตรสมบูรณ์ค่ะนายเสกสรรสวัสดิ์ศรี
ค่ะนายอำเภอจตุรัสค่ะนายเดชสนอคำ
นายอำเภอแก้งคร้อค่ะนายปรมัตถกรกุศาวรรณกร
ท่านนายอำเภอหนองบัวแดงค่ะท่านสรวัตรสัมมลี
นายอำเภอบำเหน็จนรงค์ค่ะท่านว่าที่ร้อยตรีธราทิพย์พหลพินโย
ท่านนายอำเภอคอนสวรรค์ค่ะท่านนายอำเภอการการจนวงศ์สกุล
ท่านนายอำเภอบ้านเข้าค่ะนายพลวัฒนพลศักดิ์วัฒนชัย
ท่านนายอำเภอเทพสถิตค่ะท่านนายอำเภอวรวิทย์นามมหานวล
นายอำเภอหนองบัวระเวค่ะว่าที่ร้อยตรีเอกพลเรียมเพชร
ท่านนายอำเภอคอนสารค่ะท่านธินพลเฉลิมวสุธา
นายอำเภอบ้านแท่นค่ะนายคมสันรองเมือง
ท่านนายอำเภอภักดีชุมพลค่ะนางสาวอัชราอาสาสู้
นายอำเภอเนินสง่าค่ะนางพัฒนันผ่องผาด
และท่านนายอำเภอทรัพย์ใหญ่ค่ะท่านนายอำเภอณัฐสุดโชติจิระสิริกุลค่ะ
และแน่นอนครับว่าในครั้งนี้พี่น้องชาวชัยภูมินั้นมีสุขภาพที่แข็งแรง ปรากฏว่าตั้งแต่มีท่านแรกที่แต่งสวยแต่งหล่อแต่งงามมาถึงณมณฑลพิธีอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลท่านแรกเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบสองนาที ตั้งแต่เพลานั้น จนถึงบัดนี้ ลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลยังแสดงถึงสมรรถนะสุขภาพของท่านที่แข็งแรง คุณหมอจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือว่าโรงพยาบาลชัยภูมิ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ท่านยังไม่ได้รับการดูแลพี่น้องลูกหลานสักคนเลยแสดงว่าลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลแข็งแรงจริงๆปรบมือให้กับตัวเองสุขภาพแข็งแรง
ปีหนึ่งก็มาออกกำลังกายเทื่อนึงแหละค่ะมาล้ำสีเพชรเหงื่อออกมาเลยค่ะ
ครับ และที่สำคัญ นอกจากการได้รับการดูแลใส่ใจทางด้านสุขภาพโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด โรงพยาบาลชัยภูมิโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลที่ท่านจัดสรรเจ้าหน้าที่พยาบาลมาดูแลลูกหลานทุกมุมเมืองณขณะพี่น้องมาปฏิบัติภารกิจรำถวายเจ้าพ่อ ก็ยังขอกราบขอบคุณมายังท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิพลตำรวจตรีสุจริตปานนิช และก็ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองชัยภูมิพันตำรวจเอกประสิทธิ์เปรมกมลขอบคุณท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยภูมินายยุทธนาสุริยะผู้อำนวยการโรงพยาบาลชัยภูมิผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ณรงค์ศักดิ์บำรุงถิ่นขอบคุณวัฒนธรรมจังหวัดชัยภูมินางกนกนภัสพิมพาขอบคุณท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยภูมิ
คุณบำเพ็ญพรสุริยกมลค่ะขอบพระคุณไปยังคุณจินดาเทียมชัยภูมิผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาจังหวัดชัยภูมิขอบพระคุณไปยังท่านสุรีวรรณาคาไสยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ
ค่ะท่านปลัด นายกปลัดเทศมนตรีเมืองชัยภูมินะคะท่านสิบตำรวจโททรงวุฒิศรีหลุนช่างนะคะ ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองชัยภูมิค่ะ
ขอบพระคุณไปยังพันตำรวจเอกสรวิทย์มาอินค่ะนายกสมาคมกีฬาจังหวัดชัยภูมิ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสานนท์ด่านภักดีอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ดรพิทักษ์วงแหวนค่ะรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชัยภูมิ ท่านดรมลิวรรณมาเหงาค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ